สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานแดนสยาม มาเปิดคลิปในไฮ่นา เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับพี่น้อง ทางพุ้นมิดเบิดแล้ว ข้าวประมาณ 30 ไร่ ไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ไร่เดียวนี่แหละ เบิ่งเดียวพอได้กิน เอ้า มันใหญ่ดีเนาะ พุ้นน่ะ มาเด้อครับ เกี่ยวข้าวหนีน้ำ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์มาแฮงครับปีนี้ สูงปานใดก็ท่วม เอ้า กะละมังรั่วตัวนี้ ออด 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 มึงเห็นเกี่ยวกูบ่ออด ออด มึงเห็นเกี่ยวกูบ่ อยู่ในกะละมังใหญ่ๆ เออ อยู่เทิงติวะ โอ้ น้ำแหม เย็นเลย เล่นน้ำแต่เช้าเลย <laughs> เกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปตั้งเวทีต่อครับ โอ้ย ไสน้อเกี่ยวข่อยผู้นี้ <coughs> สวนครัว สวนครัวครับ ทุเรียน กระท่อม มีเบิด เด้น้อ ทางชาวบ้าน ทางบ้าน FC ผมคือกันบ่ คือทางขอนแก่นบ่ เป็ดก็พอเป็ดครับ เป็ดก็น่าสิบ่ขึ้นฮอดพุ้นดอก เออ ระวังแต่ตอเข้าบาดเท่านั้นแหละ ได้สวัสด แล้วไป ฝากหัดเกี่ยวเด้อมึง ไปเจอหน้าโคกเด้
เกี่ยวมืออย่างเดียวเด้อวะ ลูกเอ้ย
ดำก็ดำวะนี่ ดำเอา
ถือว่าเดาดีสิให้แน่จังไหนวานดิ
เอาเฮียนอยู่หม่องอิหยังเกาะ หม่องไร่โพมาติ
เฮียนมันอยู่หม่องไหน
ไร่โพมาแหล้ว ข้างอันที่ไกลเฮียนลุงฤทธิ์ไปแหม
อ๋อ อันบ้านพ่อใหญ่แก้มอะ ครับ เขาลุงคือกัน ลุงใหญ่
เป็นไดพ่อ
เป็นคู่ตัว
ได้จักเป๊กไป <laughs> ขวดน้อยก็ดีเด้ติ
ไปได้ว่าแล้วโอ้ยมีหอดเหล้าแดงไป
เอาเหล้าแดง เอาสิเป๊กไปหั่น กลุ่มนั้น
เหล้าแดงนี่แต่อันเซี่ยวอันนั้นเขา ผมบอกเขามาส่ง แก้หนาว มาแก้หนาว ไปเอามาแก้หนาว
โอ้ย มันบ่งคน เขากำลังอันนี้เนาะ ข้าวเจ้าเว้ย
เนี่ยเพื่อนเขาหน้าปัง ใช่เขาถิ่มแม่พอ คืนเดียวแม่มันขึ้นคันอีกคืนหนึ่งนั่น ตัวมื้ออื่นจะมาเกี่ยวนั่น ลูกว่ามันสิเกี่ยวยาก มันสิรีบแม่
ว่าแล้วต้นมะเงาะเขาอยู่ เอาขึ้นขั้นอยู่
ไอ้โจงมันดิ
อันนี้มันปิดน้ำ มันปิดน้ำขว้างไว้
ฮะ ยกหน้ามึง
โอ้ กลมเนี่ยเนาะ <coughs> เล่น 2 ทุ่มเหรอมื้อแลง
<coughs>
เดี๋ยวว่า 6 โมง แล้วส่งมาให้ทีหลัง
บ่าย 3 ทันบ่
ฮะ บ่ ไปแล้วเที่ยงบ่ายเลยล่ะ ว่ามัน เดินมันหน่อยมันแคบ
มันเป็นเรื่องความรู้สึก
ห่วย
มึงเอา มึงเนี่ย มึงเอาสาวไปบ่
เพราะว่าเราบ่หาไม่หาอยู่ ส่งของวิวัฒน์ไปให้
มึงอัดงานอยู่โรงพยาบาล พยายามดังดู
มันว่าไปลอยยามด่างเขาเจ้าอยู่นี่
นี่ด่างสนิทไปเบิ่งมันแม่งมากูแรกมาเลยมึงเหี้ย
ว่าลงงู
งูแต่เตี้ยแม่ตัวนี้ตัวกูแม่
เออ ด่างนั่น เออ
ด่าง รักเขียวอะ อยู่รักเขียวไหมครับ
อันนี้ของใครบุ ย้ายมาอีกอย่างหนึ่ง รวมหัวแล้ว แล้วมา
น่ะ งูตะเกียบอยู่เสื่อนล่ะ
อิหยังคืองูตาเตี้ย
งู งู
งูตาเตี้ยอิหยัง
ไปเบิ่งกันน่ะ กะลักออกมาหน่อย
เสียงรถเกี่ยวเด่น
บ่ เสียงรถอ่ำ เกี่ยว เกี่ยว เพราะว่า
เฮาต้องเฮ็ด เฮาต้องเฮ็ดรถเกี่ยวแบบเรือแล้ว
ใส่โปะ
ใส่โปะแล้วนะ
แต่แนว แต่แนว แต่แนวไปติ
เอาเมะ เอาเมะ เออ เว้าดู เว้าดู เอาเมะ เอาเมะ หันหลังให้ เว้ายังไปเลย เอาเมะ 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 เร็ว
บ่มีขากล้องเนาะ
ไปพุ่น ไปพุ่น ไปเกี่ยวน้ำ นี่พออ่านมากเลยอะ
โอ้ น้ำแหม มิด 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 มิด
นี่แม่งกี่บักกล้วย
<laughs>
เหี้ย
อุตส่าห์เอิ้นบักสวดติ
ลุง มึงเอาเมด้วย
กูมึงอะ มึงเลี้ยงติ มึงเลี้ยง มึงเกี่ยวแท้ มึงเดี๋ยวมึงอะ
สิปลุกไปไส
ผมสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ปอบนี่มา
สิฟ้าวลงมาเกี่ยวข้าว สิได้ฟ้าวไปตั้งเวทีต่อ จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย สวัสดีครับ